ครับคุยดูเดี่ยวนะครับยังอยู่กับท่านที่งานเสวนานะครับ Social Change นะครับที่ไทย PBS เรามาดูกันต่อครับว่างานเสวนานี้เขาคุยอะไรกันต่อนะครับ
ให้พี่นาทีช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่า ตอนนี้การให้ของสังคมไทยเป็นยังไงครับ รูปแบบแบบไหนที่เราพบเห็นกันบ่อยๆแล้วมันสร้างหรือมันทำร้าย
ครับผมอาจจะใจร้ายในเวลาพูดถึงคนให้โดยเฉพาะที่เป็นคนไทย
ครับ ครับ
นะครับ คนไทย มีความอหังการในการให้สูงมาก นะครับให้แล้วมีอำนาจเพราะว่า คำว่าบริจาคหรือคำว่า give ของคนไทยมันคือการหยิบยื่น นะครับคือการให้จากข้างบนลงไปข้างล่าง นะครับแล้วเขาจะมีความอหังการ มีความรู้สึกว่าเป็นมีอำนาจในการให้ แต่การให้ในมุมมองของ issarachon มันคือการเชน มันคือการแลกกัน นะครับทุกคนต้องยืนบนระนาบเดียวกัน สิ่งที่เรา แลกเขาไปคือโอกาส นะครับสิ่งที่เขาแลกกลับมาคือการเรียนรู้ มันไม่ใช่เป็นการที่เขารอเรา นะครับเขายืนบนเท่ากันเพราะ issarachon มีปรัชญาในการทำงานคือการมองเห็นคนเท่ากับคน เพราะนั้นคนเท่ากับคนไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งใดๆในสังคม ทุกคนคนเท่ากันตราบใดที่ทุกคนยังกินขี้ปี้นอน
ครับผม
ใครที่ยังทำภารกิจเหล่านี้อยู่
ครับ ครับ
คือคนธรรมดา
ครับ
ไม่ได้มีอำนาจเหนือนะครับ แต่เรามักจะถามทุกคนว่า คือตอนนี้ที่เราทำเสื้อมันเนี่ยเราบอกว่าถามแค่คนสังคมว่าคุณเห็นเขาไหม
ครับ
นะครับคืออย่างหนังเรื่องนี้นั้นย้อนมาที่หนังด้วย จะเห็นว่าเกิดจากโลเปสได้ยินเสียงแว่วไวโอลินแล้วจัสซี เห็น ทุกคนนะครับตามธรรมชาติเห็นแล้วคิดภายใต้กรอบงานของตัวเองว่าจะทำอะไรได้บ้าง โลเปสในฐานะที่เป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียง เห็นแล้ว ดูเลยดูอิดทันทีก็คือ ใช้งานของตัวเอง ถ่ายทอด ใช่ไหมครับพอจะเห็นว่ากับพอมีการถ่ายทอดปุ๊บ มันมีเครดิตของคุณโลเปสอยู่ เขียนบทความออกไป คุณป้าแก่ๆคนหนึ่งเป็นใครก็ไม่รู้มีเชลโลอายุ50ปีอยู่ มั่นใจในเครดิตของคุณโลเปสว่า สิ่งที่คุณโลเปสนำเสนอเป็นเรื่องจริงแล้วมีความศรัทธา มอบเชลโลอายุน่าจะมากกว่า50ปีด้วยซ้ำ
ครับ
เพราะเขาเล่นมา50ปีให้คุณโลเปสให้คนข้างถนนที่ ไม่มีใครรู้จัก นั่นหมายความว่ามันเริ่มต้นจากการเห็น พอเห็นแล้วลงมือทำภายใต้ จิตวิญญาณภายใต้งานของตัวเองใช่ไหมครับไม่ใช่คือมันเห็นว่าการให้มันง่ายมากอะ
ครับ
เพียงคุณเห็นแล้วคุณเริ่มลงมือทำในสิ่งที่คุณทำอยู่
ครับ
เท่านั้นเองนะครับมันไม่ต้องลงทุน
อือฮึ
โรเบสไม่ได้ลงทุนอะไรเลย
อือฮึ
เขียนคือทำหน้าที่ปกติอะเอาเรื่องมาสิ่งที่
ทำในหน้าที่ของตัวเอง
แล้วก็บอกต่อ
ใช่ไหมครับ ครับ
นะครับอันนั้นคือสิ่งที่ทำแต่ที่ถามว่าในประเทศไทย การให้มีเงื่อนไข
ครับยังไงครับพี่
ถ้าน้ำไม่ท่วมคนไม่ให้
อืม
ไม่มีสึนามิคนไม่ให้
อือฮึ
ถามว่าปรากฏการณ์ชีวิตปกติเนี่ย เราเห็นปรากฏการณ์การให้มากแค่ไหน
อืม
นะครับหรือถ้าไม่ ในเงื่อนไขกระทรวงพม.นะครับมีมูลนิธิประมาณ37มูลนิธิ ต้องบริจาคตั้งแต่ 100,000 บาทถึง30 ล้าน ถึงจะได้สายสะพายตระกูลใหม่นี่คือการให้ของประเทศไทย
ครับ
คนจะให้นะแต่คนที่แอบให้
ครับ อืม
ไม่เอ่ยชื่อเสียงเยอะแยะนะอย่าง issarachon ทำงานมา นานมากออกจากทั้งสร้างสรรค์เด็กปี39ก็เริ่มทำงาน issarachon เราอยู่ในเงินบริจาค 100% ใช่ไหมครับล่าสุด7ปีหลังนี้เจ้าหน้าที่ของ
ครับ
issarachon ทุกคนไม่มีเงินเดือน ทำอ่ะ เราบอกว่าเราจะอยู่ได้ยังไง ถามก็คุณอยู่ยังไงแล้วก็อยู่อย่างนั้น นะครับคือคุณอาจจะกินสเต็กจานละ 400-500 แต่เรา 400-500 คุณกินสเต็กได้จานเดียวนะ แต่ 400-500 ของผม กินข้าวที่สนามหลวงได้30คน เลี้ยงคนสนามหลวง29คนเราก็ได้กินข้าว1จานเป็นคนที่30ผมว่าสังคม happy ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าเขาให้เงินเราแล้วเราเอาเงินมาแบ่งปันในกันพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เรากำลังจะบอกสังคมบอกคนรุ่นใหม่บอกเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามา สนามหลวง มีความสุขนะครับอย่างวันอาทิตย์เนี้ย ก็มีคนมาจะเลี้ยงข้าวคนสนามหลวงมาทอดไข่เลี้ยงข้าวคนสนามหลวงครั้งละ300-400คนทุกคนมามีความสุขได้ทอดไข่ได้แจกได้คุย ทุกวันนี้การให้ของ issarachon และการให้ของอาสาสมัครไม่ว่าจะเป็นคุณแซมคุณแพท มาสนามหลวงบางครั้งแทบไม่ต้องใช้เงิน
ครับ
แค่มานั่งให้คนสนามหลวงแซว ให้พูด
ครับ
แซว ถามว่า มันคือการให้ยังไงมันคือให้ความเป็นคน กลับมา เพราะอยู่ข้างถนนถามว่ามีใครกล้าไปเดินคุยกับคนข้างถนน
ครับ
นะฮะ ตัวสกปรกมอมแมมเลยนะ
<chuckles> ครับ
คุณ
แค่คุยแต่ไม่ต้องกอดไงคะ
นะ ฮะโอเค
คุยได้ใช่ไหมคุยได้
มีก็มีนะครับมีคนน้ำพึ่งกับคนแต่ที่
ครับ ครับ
ล่าสุดเนี่ย 2-3 ปีที่ผ่านมาเราบำบัดคนที่อาการคล้ายๆกับตัวละครเนี่ยนะครับ ชื่อกุ๊กอยู่ที่สนามหลวงแต่การที่ไม่คุยกับใครเลยไม่พูดอะไรกับใครเลย สื่อสารได้
ครับ
ขอข้าวกินได้
ครับ
แล้วทุกวันนี้สร้างเงื่อนไขคือถ้าจะกินข้าวต้องอาบน้ำก่อนเขาก็ยอมอาบน้ำแล้วก็มากินข้าว
อืม ครับ
นะคือมันมีการสื่อสารมีการพูดถึงกันมีการถามแล้วเวลาเราหายไปต่างจังหวัด 3-4 วัน กลับมาเขาก็ถามเราไปไหนอันนี้มันเป็นการให้รูปแบบนึงซึ่งผมเห็นว่าแล้วมันเริ่มมีคนหลายๆคนลงมาให้แบบนี้
ครับ
นะครับลงมานั่งคุยโดยไม่บอกเราบ้างแล้วก็ไปเล่าให้เราคุยในฟังใน Facebook ไปแอบถ่ายรูปมาบอกว่า
ครับ ครับ
วันนี้ไม่ได้มาแวะหาคุณนาทีที่รถนะแต่ว่าเดินไปคุยกับคนสนามหลวงที่เซเว่นข้างๆซอยสาเกอะไรแบบนี้
อ๋อ ครับ ครับ
เวลาก็ดีคุณไม่จำเป็นต้องลงมาอยู่กับเราก็ได้
ครับ
อันนั้นคือสิ่งที่เห็นแล้วผมว่าปรากฏการณ์แบบนี้ มันกำลังจะ น่าจะเริ่มมีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมีคนไปหาคุณนางมีคนแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือ
ครับอืม
สื่อ
อืม
นะครับต้องสื่อสารเรื่องการให้ในอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
นะครับ ไม่จำเป็นต้องบอกว่าการให้ต้องเป็นครั้งละมหาศาลหรือต้องมีเรื่องราวใหญ่ๆ
<chuckles> ครับครับ
แล้วมันถึงจะให้กันนะครับคืออันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญคือ
ครับ ครับ
คนไทยต้องรู้จักให้คือคุณเปิดประตูหน้าบ้านออกมาคุณเจอคนข้างถนนและคุณรู้สึกกลัวเขาเขาเป็นคนเสียสติสิ่งที่คุณให้แรกให้ได้โดยไม่ต้องลงทุนคือรอยยิ้ม
ครับ
ยิ้มทักทายเขาว่าไงสวัสดี อย่างเงี้ย10 วัน เขาเป็นพัฒนาการ
ครับ
นะครับถามว่าเอาวิธีการนี้มาจากไหน ง่ายๆผมเคยดูรายการหนึ่งที่คุณอาจารย์เฉลิมชัยเขาจีบแฟนเขาที่บอกว่าเอาดอกกุหลาบไปยืนดูให้ประมาณ10 กว่าวันแล้ววันที่11หายไปจนกระทั่งแฟนสงสัยว่าตัวเองหายไปไหนคนเร่ร่อนที่ไร้ที่มีสติไม่สมประกอบรูปแบบเดียวกันเลย
ครับ
เราทักเขาประมาณ5 วัน 10 วันแล้วอยู่ๆวันที่6วันที่7เราไม่หาเราไม่ทักเขาเราไปอีกวันนึงเขาจะถามเราทันที ไปไหนมา
ครับ
ตกหลุมเราแล้วเราก็ได้คุยต่อบำบัดต่อนะครับอันนั้นเป็น
ครับเห็น
ลงทำงานเป็นครูข้างถนน ต่อจากที่พี่จิ๋วพี่นาทีที่รุ่นแรกๆเนาะของคุณนางเนี้ยคลุกคลีกับน้องๆที่เป็นเยาวชนที่ใช้ชีวิตเร่ร่อนที่สะพานพุทธค่ะส่วนใหญ่น้องมีปัญหาจากปัญหาครอบครัวทั้งนั้นเลยมาใช้ชีวิตมานอนมากินนอนมาขอทานที่สะพานพุทธแล้วก็ จากการที่คุณนางลงไปเนี่ยคุณนางก็ให้เหมือนกัน แต่ให้อะไรนะคุณนางให้ความรัก
อืม
คุณนางให้ความรักกับเขา
ครับ
คุณนางไปไม่ใช่ไปฐานะที่เป็นครูคุณนางไปเป็นเพื่อน ไปให้ความเป็นเพื่อนไปให้ความเป็นพ่อแม่กับเขาคือเราเป็นได้ทุกอย่างเราให้ทุกอย่างที่สามารถที่จะเป็นได้นะคะเพราะว่าน้องๆกลุ่มนี้ที่ยังเป็นเยาวชนอยู่สามารถที่จะดึงมาแล้วก็เป็นเด็กที่ดีอนาคตของชาติได้ค่ะคือเราต้องอะไรที่เป็นการให้สำหรับน้องๆกลุ่มนี้คุณนางให้ทุกอย่าง แม้แต่เวลาสละเวลาทุกอย่างคุณนางก็ให้ตลอด24 ชั่วโมงค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นการที่เรามีมูลนิธิเนี่ยเงินมูลนิธิเหล่านี้
ครับ
ก็จะตกไปอยู่กับ กลุ่มที่ได้โอกาสมากที่สุด
อืมครับ
เพราะว่ามูลนิธิเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือโดยตรงเนี่ยได้ง่ายกว่าเงินของภาครัฐซึ่งตรงนั้นน่ะจะมีกฎมีระเบียบที่จะต้องทำตามจะต้องตรวจสอบนะคะฉะนั้นเนี่ยการมีมูลนิธิเนี่ยก็คือการให้อย่างหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าให้โดยการในภาครัฐเนี่ยมันถึงมากกว่าในเรื่องของงบประมาณ
ครับ
นะคะซึ่งงบประมาณเราก็ต้องเข้าใจว่าประเทศเราเนี่ยจะโดนหลากหลายรูปแบบ นะคะไม่ว่าจะเป็นสึนามิหรืออะไรก็ตามตรงนั้นน่ะเราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่การที่มีมูลนิธิขึ้นมาเนี่ยเราก็ยังทำงานได้อยู่เหมือนเดิมและมากกว่าเดิมนะคะฉะนั้นในการที่ภาครัฐจะตอบแทนอะไรที่มาบริจาคเนี่ยอันนั้นก็มันก็เป็นเงื่อนไขนะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่อง ยุติการให้เนี่ยทางกรมพัฒนาสังคมเนี่ยก็ทำในเรื่องหยุด ให้บริจาคขอทานถึงแม้1 บาทท่านก็ทำลายประเทศชาติซึ่งกรมพัฒนาสังคมก็ทำอยู่กับมูลนิธิกระจกเงาอยู่แล้วนะคะซึ่งเราก็ร่วมมือกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชนฉะนั้นเราย้อนกลับมาในเรื่องของคนใช้ชีวิตในที่สาธารณะณวันนี้ ทุกอย่างเนี่ยทางภาครัฐเนี่ยอะไรที่สามารถเสริมภาคเอกชนได้เนี่ย ลุยไป เพียงแต่ว่าภาครัฐเนี่ยขาดการสื่อสาร ใช่ไหมคะขาดการประชาสัมพันธ์เพราะการที่เราทำงานเนี่ยเราจะไม่ประชาสัมพันธ์เราจะไม่สื่อสารเพราะมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องทำนะคะซึ่งตรงเนี้ย มันก็เป็นจิตวิญญาณเหมือนกันอย่างคุณนาว่าหรือคุณนาทีว่าซึ่งพอเราเข้ามาทำงานแล้วเนี่ย เราก็เห็นภาพแล้วเราก็นำสิ่งเหล่านี้ เสนอขึ้นไปซึ่งปัจจุบันเนี้ยนายก็บอกว่า ออกไปลุยอย่างนี้ก็ดีเนาะฉะนั้นไปทำ welfare เลย
ครับ
เราก็เลยทำ welfare station ค่ะก็คือสถานีสวัสดิการลงพื้นที่ไปเลยซึ่งเราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่15 แล้ว22เราก็จะไปสนามหลวง
อ่า ครับ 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 ครับ
นะคะแล้วเราก็จะไปต่อที่อื่นๆ
ครับ ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยเราไปให้ถึงที่เลย
อืม
มีปัญหาเดือดร้อนอะไร ก็เขียนได้เลยแต่ถ้าช่วยได้ช่วยเลยทันที
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็เริ่มแล้วค่ะเริ่มจะ เป็นภาคีกันหมดแล้ว
ทางออก หรือการอยู่ร่วมกัน พี่นาทีมีอะไรอยากจะบอกสังคมไหมครับ
สั้นๆครับ
ครับ
เห็นคนเท่ากับคน
ครับผม
จบ
แม่ตบมือให้พี่นาทีหน่อยครับ ครับ พี่ตาครับ
เพียงแต่เรา ยิ้มให้เขาแล้วยื่นมือไป
อืม
ให้โอกาส
ครับ
เขาพัฒนาได้ค่ะ
ครับแม่ตบ
ถึงแม้ว่าเขาจะมีสติหรือไม่มีสติแต่เขาพัฒนาได้
อืมครับ ขอบคุณพี่ตาครับ
ของคุณนางก็อยากจะบอกว่า ทุกคนในสังคมนะบางคนยังมองในเรื่องของชนชั้นวรรณะอยู่เนาะปัจจุบันค่ะแต่ของกลุ่มเราที่ทำงานในเรื่องของกลุ่มคนด้อยโอกาสบอกตามตรงว่าพวกเราไม่เคยมองเขาต่ำเลยค่ะ บางทีบางครั้งมองเขาสูงกว่าเราด้วยซ้ำไปเขาเป็นครูเขาเป็นอาจารย์ของเราจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
เรียนว่าจริงๆคนที่อยู่ข้างบนสมมตินะครับจริงๆก็คน มีอาจจะมีจิตใจที่ดีอยู่เยอะนะจริงๆคนไทยเป็นคนที่มีเอื้อเฟื้อแล้วก็มี ลักษณะที่ชอบทำบุญแต่บางครั้งเนี่ยก็จะไม่ได้ค่อยมีโอกาสจังหวะคือการแสดงตัวอย่างอยู่บ่อยๆให้เกิด ผมคิดว่าคนหลายๆคนก็จะทำตามกันหรือไม่งั้นคือเขาก็ไม่รู้จะหาจังหวะยังไงเขาก็มาไม่ถูกเหมือนกันว่าการที่เขาจะลงมาเนี่ยจะลงยังไง หรือถ้าเกิดเราให้รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ลงมาทำช่วยเหล่านี้มันเป็นเรื่องธรรมดานะมันเป็นเรื่องง่ายๆเนี่ยเมื่อไหร่ผมคิดว่าคนที่เขาอยู่ข้างบนที่เราคิดว่าคนที่ไม่ได้ที่สูงกว่าคนเหล่านี้นะครับก็น่าจะมีโอกาสที่จะเข้ามาช่วยพวกเรามากขึ้นแล้วก็เห็นด้วยว่าการให้บางครั้งเนี่ยอย่างการต่อต้านเหล่านี้เนี่ยมันก็บางครั้งการให้มากๆเนี่ยเหมือนกับเราผมทำอยู่ในเรื่องของ SME นะครับบางครั้งทำให้คือก็มีคำบ่นเหมือนกันว่าเราเหมือนกับเราใช้อุ้มชูจนเขาแบบต่อสู้ไม่ได้แล้วพอมันมี AC เข้ามาหรือต่างๆก็รู้สึกว่าเอ๊ะอีกมุมนึงของการให้มันก็มีพิษเหมือนกันนะครับก็ยังเราก็คงต้องหา balance มันทั้งสองอย่างนะครับสำหรับ ของประเทศไทยที่เป็นพุทธศาสนานะครับครับขอบคุณครับ
ครับคุณต้นครับฝากอะไรสักหน่อยครับ
ก็ ผมคงขอบคุณทีมงานจริงๆครับอยู่กันมาก็3 ปีแล้วนะครับก็กำลังจะขึ้นปีที่4ก็ขอขอบคุณจริงๆครับผมถือว่าขอขอบคุณดีกว่าขอบคุณ เขตที่มีเกียรติทุกท่านแล้วก็ขอบคุณ ทุกภาคส่วนที่ร่วมงานกับทางเราผมคง ไม่มีอะไรมากกว่าคำว่าขอบคุณแล้วก็จะสัญญาว่าผมจะทำในสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะทำและคิดว่าทำได้ผมสัญญาไว้อย่างนี้ดีกว่าครับผมขอบคุณมากครับ
ก็เดี๋ยว